ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้นะ
ไปจ้ะ
รวมพลกระท่อมบ้านเรานะคะ
กันนะคะ
กระท่อมน้อยปลายนา <laughs> เอาเบนอิ่มเหรอแอดเบนเบน
ใช่ กระท่อมน้อยปลายนา
เอามาตั้งเร็ว มาโอ้นะคะ อบอุ่นนะคะ ดู มีทั้งไฟกระพริบก็มีนะทุกคน กินอยู่ดีๆ ดับพรึบ <laughs> เฮลั่นนั่งเลยตองพออิ่มหรือยังลูก
มา
ท่านหนูอิ่มก็หลีกตองตองข้าวไปกินแล้วตอง ไม่กินเหรอคะ โอ้โหนะคะภาพอบอุ่น
อ่ะแม่พี่ตั้งให้หน่อย
มา โอเค
เอาข้างไหน
ข้างใน
มีน้อยก็มานั่งลูก
เฮ้ย
แล้วอย่างนี้มานี่
ข้างไหนก็เดี๋ยวก่อนลูก
มานี่มาให้ป้าชาวบ้านดูมา
ข้างนี้ โอเค
ให้ป้าดูเร็ว
ไป
ม่วนครับ
เชิญค่ะ
มาค่ะกินข้าวนำกันนะกับลูกกับหลาน
มาให้ป้าชาวบ้านดูเร็วอ่ะมันอยู่ไหนเร็ว
ครับยาย
เบาหน่อยสิลูกมาเนี่ย
ตองเข้ามาแล้วลูกกินเลย
เอาไหมไข่ต้มเนี่ย
มันไม่เผ็ดนะมันมีปลากระป๋องด้วย
ไม่เผ็ด
กินได้
ข้าวผัดไข่ต้มลูกหนึ่ง
หามุมก่อน
ค่อยได้ไหมมุม
ได้เจ๋งเลยแต่กลัวมันเป็นมุมเดียวกัน
อ๋อ
ค่อยเอาไปต่อของค่อย
น้องจำปา <laughs> น้องเฮ้ย ฮะ
น้องจำปา
เสียงไปแล้ว
อ้าวน้องพลอย
ก็หาทางยังอยู่ในในตรงนี้นี่
เสียงเปลี่ยนไปเพราะอะไร
โอ้เปลี่ยนไปแล้วพลอยเอ้ย
โดนอากาศบ่
ใช่ ว่าเขาไม่สบายอยู่แล้ว มีนี่นุ่งนี่นี่ในกระตานะทั้งในน่ะ อย่าลืมเสื้อเห็นยาวเด้อ
แต่ว่าใครไม่ได้ไม่มีคนไป มีแต่รถไม่ไป
เราก็อยู่นี่แหละ
เราก็ม่วนกัน
ไม่รู้ว่าจะไปไหนไม่รู้อ่ะ
ไม่มีจุดหมายแต่ชวนกันไปเลย
แต่งตัวเป็นสายบัวรอเกอร์
ไปไปมันวะไปไปไปไหนไม่รู้
ไม่มีจุดหมายดิ
ไม่มีจุดหมายจะชวนเราไปด้วย
ดูทุกคนแต่งตัวแล้วเด็ก
สายบัวล็อกเกอร์แล้วทีนี้
ก็ตอนหนูโดมเนาะ
อืม
ย่าบอกไปไปไปดูเวทีมันหน่อย
อืม
ชวนรถบัสไป
อืม
ไปแป๊บเดียวก็กลับ
ป้าพี
ฮะ
และ
ไปบอกว่าไปไปเหรอ
อ๋อป้าที่บ้านลูกป้าที่บ้านชวนป้า
แล้วก็บอกว่าไม่รู้
อืม ออกเปิดประตูออกมาพอดีเพิ่นยืนอยู่ตรงนู้นไปเขาว่าไปไหนกันไม่รู้
ฝนโอ้ เหรอ เปียดีโบ
อืมมินน้อยมาลูกกินข้าวเร็ว
พี่นาเดียโป๊
ไม่ได้โป๊ลูก อะไรลูก
ดูหน่อยคะ
นี่แม่
อะไรลูก
อืม
แต่งตัวใส่บัวโลเกอร์
ใส่ขายาวหรือมันอุ่น
มันหนาว
สายบัวตรงไหน
เสื้อแขนยาวก็จะลืมเอาเด้อ
ยิ่งดึกก็ยิ่งหนาว
สายบัวคืออะไร สายบัวอะไรนะแม่พูดมา
สายบัวโลเกอร์
คืออะไร
พี่ตองคะย้ายกล้องให้หน่อยค่ะพี่ตอง
เอ้ากระทะแต่งตัวท่าแล้วไม่ได้ รถมาเหรอ
เออ
ของฉันละเต็มเต็ม
ทำไมอ่ะ
ตั้งอยู่ถนนเลยสิ
ไหนอ่ะไม่เห็นมีรถเลย
เขาไปทางนู้น
อ้าว
อ
พี่ตองย้ายุกล้องให้หน่อย
้ยกระตุกใจหมดเอ้ย
โอ้ยเห็นแต่
โอ้ <laughs> มันแอดมินเต็มเต็มไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปนั่งไปนั่งเดี๋ยวไปตั้งกล้องกันลูก
สวย ตุ้มโฮมกัน
เฮ้นี่นะคะ
เหงื่อแตก
เอา
พี่ผัดเหงื่อแตกเลย
นี่มันออกหูเหรอ
ไปเป็นมากองเจ้า
เมน เมนเดี๋ยวช่องเอ็ดเบนปิวหรอก
เอ็ดปากก็คือผีใดๆ
โอ้ย
เดี๋ยวไปต่อ
ตายรอแล้วลูก
ฮะ
เอาไปเอ็ดเดียว
เมน
เมื่อนั้นน่ะ เมื่อนั้นน่ะ นาที อัน
นี่
ถ่ายล่ำอยู่เนาะล่ำอยู่มันก็ไปเยี่ยมเบิ้งไปเยี่ยมมันก็มาใส่กองหลังมันก็สลัดเลย
อืม อืม อืม
มันก็มากองหลังนะบ๊ายบาย
อย่าทำ
คนเยอะอยู่
คนเยอะอยู่เราก็
พี่ฟังฟังกิน
ไหนพี่ฟางลูกเดี๋ยวพี่ฟางหายใจไม่ออก
ลำอยู่มันไม่เป็นอย่างหรอก
เอ้ยเอาพลอย
เธอเด้สิพาไป
ได้จ้า
ปล่อยปฏิภาไปการเขียดเอาแบบติดใส่หัวเราไปการเขียด
เอ้าทำไมผิด กินหน่อย
ยังไงลูก
กินหน่อย
โอ้โห
กินหน่อย
ตุ้มโฮมพายุ่งอร่อยกว่าตุ้มโฮมที่ตัวกะ
เอาออกมาเถอะ
เอาอะไรออกถ้าจ้องไม่ถึงฉันตัวนี่นะมันจาก
มันนานๆทีมา
เอาข้างนี้
เหลือไหม
ผมไม่เข้าใจ
รับไปเลย
นี่ละ
ถึงบ่
เฮ้ยแซ่บ
กำลังซื้อมะเขือเทศอยู่
ว่าน
เดี๋ยวมะเขือเทศรออีกครึ่งเดือนไม่ได้
ไม่ได้ดกนะต้นนึงก็ดกแล้วเนาะ
รออีกครึ่งเดือน
อืมมันก็กำลังใหญ่พอดีซ้ำ
พี่ฟางอิ่มแล้วเหรอ
ยำ
ก็เลยกินหน้าแรงเลยเนาะ
มามา
เอาของน้องให้น้องให้น้อง
เอากล้องลงให้หน่อยพี่จ๋า
อยากให้น้องร้อง
อย่าเพิ่ง
ให้น้องนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันร้อนมันถูกแย่งกัน
เดี๋ยวไปต่อ
อันนี้ให้หน่อย
โอ้โหอันนี้ก็หนึ่งหม้อ
เอาเลย
มัน
ขอบคุณหรือยัง
ทานข้าว
ขอบคุณพี่นาเดียหรือยัง
ไปกินเลย
บ้านหลังที่สองของเรา
มือด้วยขอบคุณค่ะ
โอ้โห น่ารักจังเลย
เข้าฟิล์มด้วยเข้าเฟซด้วย
ฮะ
จ้า เข้าดับหวัง
ไหนอะกินมันเผ็ด
จองไปที่บ้านขอกินหน่อย
มากินนะขอบคุณค่ะ
เขาเรียกอะไรคิดแคทเหรอ
ไปที่บ้านจะพาไปไหนเหรอคะ
โอ
รกกระเด็ก้
ป้าแต่บ้านจะพาไปก้านเขียดตรงทุ่งนา
อยากไปก็ไป
ไอ้นี่ของไอ้เนี่ยยูนิเต็ดนี่
หมานั่งด้วย
จะไปเล่นบ้านลม
เดี๋ยวต่อ
ชอบกาแฟยูนิเต็ด
เนี่ยคิดแคทไม่ได้เหรอ
อืม
ยูไนเต็ด
เมื่อไหร่จะได้ไป
แซ่บปะ
คนอาทิตย์ได้กินเลยได้กินแกงขี้เล็กได้กินลาบเท่า
มือกระดำดำ
ถ้าขี้เล็กมันไม่จับ
ค่อยน่ะ เพื่อหมดงานเพื่อ
เอาคราวนี้
อ้าวเมื่อกี้หนูค่อยได้กินแล้วชักเจอแล้ว
เหรอ
รับเท้า
มือหลาน
เหรอ
เขามาขายก็ฟาดไป2 ถุงเลยแล้วทีนี้ก็ให้พ่อแทนไปใส่กุ้งมาใส่กุ้งเยอะๆเลย
อร่อยไหม
สุดยอด
เอาครั้งนี้
แซ่บ
คอยเห็นอันเขา
ถ้าเท่าก่อนนะเขียวเท่าไหร่ขนาดเราปรุงแล้วนะมันยังเขียวอยู่เลย
อืม ค่อยเขาเอามาขายแต่ค่อยเอ็นมันไม่แซ่บไม่คือข้าวบ้านเฮา
มันเป็นเท่าตั้งเดี๋ยว
อืม
เอาครั้งนี้เอาครั้งนี้
ยังวะถ้า
กินแบบจุใจแอดเบนก็อ้อมบอลและอ้อมบอลอ้อมบอลและอ้อมบอล
อื มทำไมไม่เอามาด้วยอมบอล
ให้ทำที่นี่เลย
มีไหมล่ะมีบอลไหมล่ะ
เอาข้างไหน ไม่มี
นะก็พี่บอก
อย่าหาไม่
ไว้รอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้า
แล้ว
เริ่มหน้าต้ม
ก่อนเด้อ
ออมบอล
ขี้เหล็กมา
อย่างน้อยก็นึ่งมานะ
ออมขี้เหล็ก ลาบเทาค่อยชอบกินแต่ทั้งลาบ
แม่นพวกกับว่านั่นละ เอาค่อยน่ะ
เรียบร้อย
ได้เท่ามือนั้นน่ะเพราะว่าพี่ไปเชื่อเลยเฮ้ยว่ะ
ส้มตำ
อืม
เพราะกุ้งนะถ้าไปใส่มันได้อยู่แล้วเราขาดแค่เท่า
ตีแล้ว
เพื่อกุ้งหลายเนาะ
โอ้ยหนอ
อืม
ไปเล่นดิ้งดึงดิ้งดึงได้ ไปป่ะ
ยาวเลย
ได้ไปที่ ว่าทุกขาหมูก็อร่อยนะ
แม่พี่อยากไปเล่นเด้งดึงไหม
เอามาแล้วเหรอ
ไม่ใช่
ยัง
อะไรมาแล้วเหรอแม่
รถไฟถนน
นึกว่ารถมา
รถอะไร
หมดใจ
ขึ้นมาหอมนะแม่พี่น้องเด้อ
เข้ามาในนี้เหรอ
อืม
ข้าวเหนียว
ทำไม
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอ
เรานะ
ว่ากล้องแม่มัน
จบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไหนถ้าเขามาเราก็ต้องเห็นอยู่ตรงนี้แล้วก็ค่อยวิ่งออก
มีความขนุน
สวัสดีค่ะ
ไปเอา
แซ่บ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 
ไอ้มินอะไร อยากไปเล่นเด้งดึงปลากินน้ำนี้ก็
นี่ค่ะ ก็คือ กินแบบบ้าน
อ่าจะจู้ให้น้อง
สำหรับคลิปนี้นะคะก็
ๆกินแบบ
หน่อย
ขอจบคลิปลงแต่
กินกันแบบ
มิน
เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี
ตุ้มโฮม
อาเช็ดให้น้องเนี่ยโอ๊ต
ค่ะ
มีทั้งเด็กๆมีทั้งผู้ใหญ่นะคะคือ
แล้วไปเอาไม้เนี่ยของไปเอ๋อยู่นี่เนี่ย
เฮ้ยจะไป
มีไอ้น้อง
เช็ดให้น้องก่อนเป็นไง
มีตองมีฟาง
พี่ฟาง
ดูดีอะไรแบบ
ฟางนี่พอเช็ดขี้มูกแล้ว
เอ๊ะเยี่ยมเยี่ยม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ขอพี่ฟางก็
บีเอ็ม
น้องแอดวินพี่ฟาง
มีน้อยบ่
เช็ดมือด้วย
บ้า
เออได้ดี
ทำนี้ก็จึงใจ
มันจะกินเนี่ยอะไรเที่ยเด็กน้อยได้จ้ะ
ไปไหน น่ารักเลย
ไปหาพี่ดอง
พี่ดง
โอ้พี่โดม
พี่ดองทำอะไร
อืมบอกอืม
แม่มาเมื่อกี้นะพาประเดี๋ยวจะเริ่ม
รูปเดแบบนี้เหรอ
พี่จองเกียร์
บอก
รูปเดแบบนี้เหรอ
ยุพุนเหรอ
รูปดี
ไปน้อยบอก
อ้าวเหรอ
แม่มาเด้
ไปบอกเอสเอานี่นะ
คนมือบ่
นี่ไม่ได้เอ็ดเอา
บอก
มือเดี๋ยวมึงจะมาอ่ะ
อีแม่ให้ไว้อันนี้ตอบอยู่กรุงเทพ
บอก อืม
อยากดูโทรศัพท์เหรอ
ทำไมจะกินใจ
อืมกินไม่ได้เนาะ
ไปขอเมะไหม
เอามันยึดที่ไว้แถวบ้านเนี้ย
เออแล้วนั่งเลย
อืม
เมะ
ไป
แอดมินอยากดูเหมือน VM
อ
อืยากดูของกินน่ะ
ม
แอดมินบอกว่า
รถไฟบ๊อบเอา
ไปไป
อยากดูเหมือนพี่
เบียมชอบบ๊อบ
ตอง
เอ็ม
ตอง ตอนยังเล็กกูยังใหญ่กว่ามึง
อืม
ไปฟังมาเลย
อะไรอ่ะ
ไปฟังเลยไปคลิปด้วยมันแล้วอ้นแล้ว
อยากดู
มันแล้วอ้นเอาอ้นแล้ว
เหมือนพี่เอ็มค่ะรอเมะก่อน
อ่ะไปไปลูกเสร็จแล้วค่ะ
นี่ตอง
เอาไปดูไปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะด้วย
ตอง
โอ้
เอาปากทำไมพลอยเช็ดให้น้องเลยเหรอปากน่ะ
ก็เช็ดแล้ว
ดู
อา
ก็น้องอะประตูอีกเอาเช็ดปากน้องแล้ว
โต อาโต
ถึงแล้วล่ะ
คุณหมอแมวเกินหมอแมว
คุณหมอแมว
โอ้คุณหมอแมวก็มี โอ้โหนะคะอ่ะโอ้โห10 นาทีแล้วนะคะแซ่บๆนะ
โอ้ก็หลบส้มตำไม่น่าเชื่อหมดอ่ะ
ใช่อะไร 10 นาทีคือกัน
เออ
ก็แมวใส่ชุดคุณหมอไง
อืมกินน้ำเลือด
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
ยังเหลือ